สวัสดีครับ บริษัท อาร์ ที ที Trading ขอแนะนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ซึ่งเครื่องฉีดน้ำรุ่นนี้เรามีให้อยู่สองตัวเลือกคือ ซื้อพร้อมอุปกรณ์หรือไม่เอาอุปกรณ์ ไม่เอาอุปกรณ์ตัวนี้วัตถุประสงค์การใช้งานจะไม่ใช่งานฉีดล้างนะครับ เป็นวัตถุประสงค์ในการต่อเป็นเครื่องพ่นละอองหมอก ซึ่ง ความแตกต่างของอุปกรณ์ที่ให้จะแตกต่างกันก็ราคาก็จะแตกต่างกันดูได้ตามหน้าเว็บนะครับ ตัวพร้อมอุปกรณ์เราก็จะมี สายฉีด ท่อดูด ปืนพ่นนะครับ พร้อมใช้งานเลยต่อเครื่องแล้วก็ ใส่น้ำเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ใช้งานฉีดได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น นำไปใช้กับเครื่องพ่นละอองหมอกนะครับ ก็ จะมีเพชรเกตให้นะครับ เพิ่มเติมราคาก็จะแตกต่างกันตามอุปกรณ์ที่เราให้ไปนะครับ สเปคของตัวเครื่องคือมอเตอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ความเร็วรอบ สองพันเก้าร้อย รอบ ปริมาณน้ำ เจ็ดจุดห้า ลิตรต่อนาที ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เสียบปลั๊กไฟบ้านทั่วไปนะครับ ก็ถ้าเป็นเครื่องฉีดน้ำเวลาติดตั้งแนะนำนะครับ เบรกเกอร์ไม่ควรเกิน สิบห้า แอมป์นะครับ ไม่งั้นโอกาสไหม้จะมีนะครับ ก็หากลูกค้ามีข้อสงสัยประการใดก็ แชทถามเข้ามาได้นะครับ เรามีทีมงานคอยให้แนะคำแนะนำปรึกษา แล้วก็บริการหลังการขายอะไหล่มีครบทุกชิ้นนะครับ ขอบคุณครับ